ปลายซ้อนนี่มาใส่
ค่ะ
น้ำมันตีนยามมื้อแลง
ค่ะ
กึบเข้าไป <laughs> แต่ว่ากินน้ำแซ่บ
ค่ะ อันนี้บ่ค่ะ
นี่ตัวเนี้ย
โอ้
บ่แม่นตัวนั้น
โอ้
ตัวนั้นก็กินน้ำแซ่บ
ค่ะ
มาตัวนี้เนี่ยเหงื่อซึมเลยนี่เหงื่อซึมออก
ค่ะนมัสการนะคะอาจารย์เด้อ
เจริญพร
ค่ะสาธุสาธุ
เริ่มบันทึกแล้วบ่
ค่ะ
บันทึกแล้ว
ค่ะ ฟังยาอาจารย์
<laughs> ก็
ฟังสมุนไพร
เฮาก็เก็บบักสมออยู่ในเขตนี่ว่า
ค่ะ
ต้นไหนรสชาติ
อืม
ได้
ค่ะ
มันสิมีว่าขมฝาด
ค่ะ
แต่ว่ามาพ้ออยู่ต้นอยู่วัดนั่นบ้านค่ำนี่
ค่ะ
บ่ขมบ่ฝาด
ค่ะ
แบบว่าพอดี
อืม
พอดีสำหรับมึง
อืมอืม
ได้ทุกเวลา
ค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมง
อ๋อ
แต่ว่าแล้วแต่เฮาตอน2 ทุ่ม
ค่ะ
6 โมงแลง
อืม
ย่ำแท่นปรมัตถ์
อืมค่ะ
ได้บ่มีกฎพระวินัยห้าม
ค่ะ
คือสมอ
ค่ะ อืม
คือสมอเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวปิดอันนี้ให้กัน
อืม ค่ะ
เบิ่งชาวโลก
ค่ะ
เบิ่งไปบางเทื่อก็กำหนดบางเทื่อก็กำหนดจิต พิจารณาทุกอย่างอยู่ในโลกโซเชียลแน่อยู่ในอันนี้แน่
ค่ะ
แน่บ่อยบ่ <laughs> หยิบขึ้นแล้วมีคน
ใคร หยิบเขา
แต่ว่านั่นสุนี่เขาก็โอนให้เขาเนี่ย2 วันขาด
ค่ะ
500กี่ย่างไปพ้อเขาตั้งแต่10กว่าปีก่อนแต่พรรษา6พุ่น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็21มันบ่ล่ะ
ค่ะ
ดีจักปีเอา
อืม
ยังจำเบอร์ได้อยู่
ค่ะ
โอ้ยแฮงบ่มีเงินอยู่พากันมาหายืมเด้อมา
<laughs>
แต่ก็อดใจอ่อนบ่ได้ <laughs> มีอยู่2,000ก็ต้องโอนหา
ค่ะอืม
อันนี้เขาเอิ้นว่าโชคดีอีหยัง
บ่โชคดีหยังค่ะอาจารย์ตั้ง
บ่โชคดีบ่
ค่ะ ซื้อมาถวายซื้อค่ะ
เกือบถ้ามัน719นะสุ
ค่ะ
เงินแสน
ค่ะ
แล่นเข้าบัญชีแน่นอน
ค่ะ
978ปู่ให้971
อืม
อ๋อ เขาเขียนชื่ออัน719 7 971 971อ่ะซื้อก่อนเด้
ค่ะ
ซื้อก่อนหมู่100คูณ100เลย
อืม
มาที่นี่มามือหลังมามันต้องลงช่องตัวนี้
ค่ะ
บ้าหรือมันสิเป็น789เฮาว่า
อืม
มา719ที่เราจะงาม
ค่ะ
หนึ่งไปขอนอยู่ข้างหน้าเบิด
ค่ะแม่น
สองก็ไปขอนเจ็ดซื้อ719 729
ค่ะ
789มันคือสิบ่แม่นดอกมาเรียงกันจังซี่
ค่ะเสียดายแล้ว
มันมาเรียง <laughs> โอ้ยบุญมีแต่กำบัง
ค่ะ
มีมันมีหมดเนาะ
ค่ะ
1 2 1 7 8 9
ค่ะ มีเบิดแต่มันอยู่คนละหม้องอาจารย์
เลี้ยวขึ้นฟ้ายังมื้อแลงแค้นจุกบ่ถือเลี้ยวขึ้นฟ้าเบิ่งอีเดือนนะ
ค่ะ
เดือนกำลัง ช่วงนั้นเดือนขึ้นหรือเดือนลงเหลือครึ่งนึงนี่ล่ะ โอ้เหลือครึ่งเดียว อีไอ้ดวงจันทร์นี่แหมดวงจันทร์เลี้ยวขึ้นฟ้ามือเจ็บอกกัน มือบ่ถือหวย
ค่ะ
มาโธ่เฮากาแล้วเฮาว่ามัน7 8 9คือสิบ่ออกดอก
ค่ะ
เว้าอยู่เด้บาดน่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ความมักน่ะมามัก719
ค่ะ
729ก็ซื้อไว้ เพื่อไว้ แต่เผอิญโชคชะตา มันเว้น
ค่ะ
เขาให้เว้น
ค่ะงวดนี้คือสิบ่ <laughs>
เพราะว่าพระอาจารย์เคยว่าเอา 3-4 งวดแล้ว
ค่ะ
เว้น มันต้องมีสัจจะ
ค่ะ งวดนี้บ่เว้นนะอาจารย์ งวดนี้ต่อเลย
แต่ว่า มันมีบรรดาแต่พระอาจารย์ลุกฟื้นขึ้นมาแล้วนี่ไม่มีพระอาจารย์บนว่า ท่านเจ้าของ พอสิเล่นได้แล้วนี่ขออนุญาตพระพุทธองค์เล่น ให้เห็นอีกได้บ่
ค่ะ
พระอาจารย์ฝันเห็น
ค่ะฝันว่าจั่งใดอาจารย์เว้าสู่ฟังหน่อยั
ฝ นเห็นว่าพระอาจารย์บัดนอนเบิ่งคือจังนอนสวดอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
เบิ่งสวดเบิ่งสวดเบิ่งสวดมา ลงมาทั้งปลายไม้เลยลงมาแต่ทั้งเทิงฟ้า ลงมานั่งปุ๊บ พระอาจารย์เลี้ยวเบิ่ง ก็คืออย่างเกศอัน เกศพระประธานนั่น ที่เฮามีที่มันเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นคดหอยคดหอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในหัวเพิ่น
ค่ะ
ลงบึ้มลงมาพระอาจารย์ก็เลยอุ้ย นมัสการ พระพุทธองค์ มันยังบ่พอยกมือไหวยังบ่พอก้มกราบดีกว่า
ค่ะ
กราบลง3เทื่อแล้วก็พยุงเพิ่น ว่า มีบ่อน้ำบ่ เดี๋ยวพาไปอาบเนี่ยก็ว่า
ค่ะ
เลยไปโส้มแขนขึ้นว่า พาไปเส้นนี้เส้นนี้ลอดตารางบ่ต้องไปไปเส้นนี้ ไปเส้นบ่ลอดตาราง แล้วก็มีคนอยู่นำทางนั้น มีผู้หนึ่งปรากฏขึ้นผู้หนึ่ง ก้มกราบ กราบแบบนี้เลยกราบแบบอย่างนี้
ค่ะ
3เทื่อ1 2 3อันจังสิกกราบตีกันเลยว่า
<laughs>
เอ้าเจ้าเฮ็ดหยังอีกเราว่านี่ว่าพระอาจารย์อธิษฐานถามหยังอีก
ค่ะ
ถามหยังอีกเราก็ได้มาแสดงให้เห็นนี่นะผู้นั้นก็แหละ
ค่ะ
จังซี่ก็กราบจริงเลยพระอาจารย์ว่าจังซี่ก็กราบนี่ก้มลงโกงๆคือก้มลงอันคุบ
ค่ะ
งุ่มป่าในหนองเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดเป็น1 2 3 เอ้าอาจารย์เลี้ยวเห็นจังซี่ก็กราบนี่
ค่ะ
<laughs> จบนิมิตปุ๊บ
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญตรงที่พระอาจารย์ก้มกราบลง3เทื่อยังบ่คักเด้
ค่ะ ค่ะ
ยังกราบพระพุทธองค์เอ้ยไหว้ที่แรกยกมือไหว้จังซี่
ค่ะ
ไหว้จังซี่มันต้อง ถ้าเฮาตีเป็นเลขก็5 2 9พระพุทธองค์ต้องเป็น9บาดที่นี่ยังบ่คักพระอาจารย์ก็เลย
ค่ะ 529
กราบแบลง3เทื่อ
ค่ะ
กราบพระพุทธองค์ต้องกราบไปถึงนะ
ค่ะ
ก็เลยท่านกราบถึงนี่คือ3 หาบาดนี้9 3ไอ้หยัง5 3 9 9 3 9 3 5ไปกราบไป
539 939 ค่ะ
อันนี้คือพระโตพระอาจารย์เป็นคนกระทำเอง
ค่ะ
มาที่นี่ก่อนที่มาเมื่อคืนเนี่ย อันนี้คือปิดนิมิตไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่อธิษฐานว่าให้พบพ่อพระพุทธองค์ท่านเจ้าของเล่นแล้วมันบ่เสื่อมนะ
ค่ะ ค่ะ
มาที่นี่เมื่อคืนเนี่ย มา ฝันเกี่ยวกับซองพระเครื่อง
อืม
ซองพระเครื่องนี่คือซองของเจ้าของนี่แต่ว่ามีคนนั่งเบิ่งอยู่นั่น
ค่ะ
เป็นกลุ่มผู้หญิงแล้วก็ ครอบครัวหนึ่ง ต้องพระตัวพระอาจารย์นี่เขาถามมา สิได้อยู่บ่เจ้าค่ะ เอ้าเฮามียุคเฮามีพระยุคต้นอยู่ นำเฮานี่ล่ะแต่ว่าสิได้บ่บ่นี่
อืม
จังซี่นะก็
ค่ะ
เลยว่าเอาสิได้บ่บ่นี่
ค่ะ
เว้านำเขาอยู่ในฝันมื่นตาขึ้นเอ้าไปส่องพระหยังอีกเลย
อืม อาจารย์ขออนุญาตนะ
เจริญพร
เดี๋ยว
ก็เลยจบนิมิตซ้ำนี่ล่ะ บอกเมื่อคืนเนี่ย ทั้งกินบักสมอหลายโพด จนได้ลุก ฉันยาโรมาติว ซ้ำนี่ล่ะเรื่องเล่ามันเนี่ย
ค่ะ
ที่เที่ยวที่มาเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าได้ก้มกราบพระพุทธองค์
อืม
บ่ฮู้ว่าสิเป็นหวยอย่างนี้นี่
ค่ะ
แต่ว่าฮอดมือสุดท้ายก็ต้องถามอีก
ค่ะอาจารย์
ของเงินรัฐบาลแต่ว่าลอยล้อเลยล่ะกำลังทรัพย์ ที่เล่น
ค่ะ
ได้เข้ามาเขาก็เอาคืนนะ
<laughs>
เขาเอาคืนไปโดยที่บ่ได้ใส่แถมจัง
ค่ะ
มันคล้ายๆว่า ไอ้โตพระอาจารย์นี่มีบริวารแบบหายสาบสูญเป็นบักโดนนี่กลับมาบัดกลับมาขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
พระอาจารย์ก็ต้องโอนไปบางครอบครัวก็บ่ได้ซอย
ค่ะ
เพราะว่ามันใกล้โตพระอาจารย์เอง
ค่ะ
ใกล้โตพระอาจารย์เองคือ พระอาจารย์เคยสัญญากับเขาว่า ไปบวชจัก7 มื้อก่อน ก่อนสิออกมาหาดอก มันผ่านมาแล้ว20 กว่าปีไปสัญญากับเขาไว้
ค่ะ
เขาขอเงินใช้บัดนี้ อยู่ในวาระโอกาสใดน้อวะนี่ <laughs> ฮะเขาคิดว่าจั่งใดเขาคิดว่า
ค่ะ ธนาคารเขาหน่อย
บ่แม่นหมายถึงว่าเขาขอในโอกาสอิหยัง
<laughs>
ว่ายืมก็บ่แม่นนะ
เออ
ยืมเหรอไม่ ไม่ หนูเดือดร้อน
อา
ขอหน่อยสิ
อา
เอาในสถานะใดนะ
อา
บอกแล้วว่า บ่มีแล้ว
ค่ะ
บ่คิดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขามีครอบครัวใหม่แล้วแต่ว่าเขาบ้านพังว่าทีนี้
ค่ะ
เขาสิมาเพิงผู้โอ้ยบ่ได้ทำลูกทำแท้งกับไผเด้อ บ่เคยมีนำไผเด้อนี่แหมตอนเฮาอยู่นั่น
เออ
จะทำอะไรก็